Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World the Game ฮ่า <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมในเช้าของวันนี้วันอะไรวะ <laughs> วันพฤหัสนะครับ ก็ลีกก็ใกล้จะระเบิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ได้ข้อมูลข่าวสารมาจากน้อง FC นะครับขอบคุณน้อง FC มากนะครับ ซึ่งลีกนี้เราจะตีแย่งชิง ตัวไหนวะ <laughs> อาเบโตซอรัสนะครับ รู้แล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้ดูอาเบโตซอรัสก็แล้วกันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปที่จูราสสิกแล้วก็อันนี้นะครับอาเบโตซอรัส ต้องอยู่ วิบวับดิวิบวับวิบวับอาเบโตก็จะตัวดำๆนะครับ ตัวดำเมี่ยมอ่ะพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวให้ผมหาก่อน เจอแล้วนะครับอาบโตซอรัสนะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เยี่ยมขมึนเฮิน <laughs> พลังโจมตีเยอะมากเลยนะ935นะครับแต่เลือดก็มี 2,448 นะครับก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับถึงเลือดจะไม่เยอะแต่พลังโจมตีก็ดุจัดๆเลยนะ <laughs> ก็จะตีแย่งชิงกันวันศุกร์นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ <laughs> ไว้เจอกันนะครับ ต้องขอแก้มือกันหน่อยละ <laughs> แต่ผมว่าคนคงอยากได้เยอะนะอัลเบโตซอรัสนะครับ ไปดูแพ็กการแข่งขันกันนะครับวันนี้ว่าจะมีอีเวนต์ตีแย่งชิงอะไรกันนะครับ <laughs> มันแน่อยู่แล้วคนอย่างเราต้อง JW ก่อนเลยนะครับเพราะว่าใกล้จะครบ 100,000 แล้วนะครับ <laughs> 1,000 มันก็มีผลมาเลย <laughs> คิดเลยว่าจะเอาตัวนี้มาขู่ฉันได้ ฉันไม่เคยกลัวเลยจะบอกให้ต้องมีนี่ด้วยเอฟเฟกต์ตาม <laughs> ผมก็จะเอานกเป็นไม่ได้อ่อนข้อไม่ได้นะครับต้องเอาจริงกันซะหน่อยมาเลย <laughs> เลย400,000เลยนะครับ แต่ไม่เคยกลัวเลยจะบอกให้พวกนายนี่มันปลาซิวปลาสร้อย โอ้โหถ้าเปลี่ยนตัวมาก็แย่เหมือนกันนะแต่โจมตีก่อนเลยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเปิดฉากไม่นะรู้จักไหมไมโคร <laughs> โปซอรัสนะครับมาเลยทีเล็ก นายมี2เปลี่ยนตัวนะครับ ไอ้บอทบ้านี่ไม่ธรรมดาโจมตีหนึ่ง แบบไปแล้ว <laughs> โอเคเปลี่ยนตัวถนัดลงมานะครับ <laughs> จัดการมันเพลาโลดอนลูกพ่อ ต้องป้องกันไหม หรือต้อง ไม่เวตาหน้ามันมีแค่2นะครับไม่ต้องป้องกัน <laughs> เปลี่ยนตัวมาก็เท่านั้น โจมตีฉันได้แค่หนึ่งเท่านั้นโอเค ยังอยู่แน่ๆนะครับ <laughs> เข้าแผนการของเรานะครับ อัส ยังอยู่ ตาต่อไปละแกเตรียมพ่ายแพ้ได้เลยเพราะฉันจะเก็บ stack ไว้หมดเลย <laughs> ฉันไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นแล้ว โจมตีหนึ่งโอ้โหยังอยู่อึดจัดๆเพลาโลดอน ไม่ธรรมดานะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> มันน่าจะป้องกัน3นะเอ้า โค่นได้ซะงั้นน่ะ ตามเรียบร้อย เป็นทีเล็กที่ด้อยประสบการณ์เหลือเกินอุ้ยมันมีไมโครร่างสุดท้ายด้วยว่ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ไม่ธรรมดาโจมตี5นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัดสะบัดเต็มเหนียว <laughs> พวกแกทั้งหมดจงตายด้วยนกอ้วนของฉันซะเถอะ จงเอาแคลอรี่ และไขมันของฉันไปกิน <laughs> ตายซะเถอะ แค่นี้ก็พอไหวแล้วจัดการมันนกอ้วน ไม่นะเจอพุงกะทิของฉันเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> ถึงขั้นกระตุยกันเลยทีเดียว <laughs> กระตุยอะกระตุย <laughs> มาเลยโจมตีสี่ฉันไม่ตายหรอกเฮ้ยตายวะ <laughs> นึกว่าไม่ตายตายวะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแก <laughs> แต่ตายซะเถอะ เจอไมโครหน่อย <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าถึงฉันจะเลเวลน้อยกว่าแต่ค่าประสบการณ์เยอะกว่านะเฟ้ยโอเคเรียบร้อยวู้ฮู้ชนะแล้วJW จะเป็นของใครเสียไปไม่ได้ต้องเป็นของฉันเท่านั้น <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นเอาบิดมาคู่เลยนะเนี่ย รุนแรงปาดเปรียว <laughs> พูดได้เลยว่ารุนแรงปาดเปรียวนะครับ สงสัยต้อง ช่วยพ่อหน่อยแล้วมั้งอ่ะมาคุราจังช่วยพ่อหน่อยละกัน <laughs> งานนี้ไม่ได้คุราจังไม่ได้นะครับเพราะว่าเพลาโดดอนตัวนั้นนี่รู้สึกว่าโหกำศึกมาอย่างหัวเทียมเอามาหิต <laughs> เอากินพืชไปตัวหนึ่งแล้วกันเอาที่แบบว่าดุๆไปเลยนะ ถ้าไม่ดุนาทีนี้คงไม่ไหวแล้วนะ 1,300 400โอเคเรียบร้อยลุย <laughs> แกคิดว่าจะมาขู่ฉันได้เหรอ ฉันไม่เคยกลัวแกหรอก500ก็เพิ่มเป็น700ยังไหวสู้ กัดมันซะคุราจัง ไม่กัดด้วยฟาดหาง <laughs> ไอ้ปากเป็ด <laughs> ตัวก็เบอร์เฮ้ปากกระต้อยนึงโอ้ยแต่มันอ้าฟางเหมือนกันนะชิบหายแล้วมี700จริงๆด้วยนะครับ <laughs> อุ้ย ไม่โจมตีด้วยอ่ะ แต่ว่าก็เท่านั้นแหละเพราะว่ามันมีแค่3นะครับ <laughs> เหลือ2แล้วสินะ <laughs> ทำเลยฉันไม่ได้หรอก ฉันรู้ การเคลื่อนไหวของแกหมดแหละโอเค ทนไว้คุราจัง พ่อสักยันต์มหาอุดไว้ให้แล้ว ลูกต้องรับ damage ได้ สู้เขาอย่าไปยอมแพ้ ถึงเราจะเป็นกบแต่เราไม่ยอมแพ้โอเคมันจิกอีกทีนะ <laughs> ไม่ได้สะกิดอะไรฉันเท่าไหร่เลยฉันแค่ตาบอดไปข้างหนึ่งเท่านั้นเองจากการโจมตีตะกี้ <laughs> เก็บไว้เพื่อน โหผู้เสียสละเลยมาเดี๋ยวพ่อจะทำไอ้นี่ไว้ให้อนุสาวรีย์ <laughs> อนุสรณ์สถานเอ้า แจ๋วแจ่มสิอย่างงี้ ต้องแต่ผมต้องยอมเสียสละคุราจังนะครับ มา เอ้าโจมตีเข้าซะงั้นน่ะโอเค เอาเซ <laughs> มันมี6แล้วว่ะทีนี้มันใส่เต็ม <laughs> จัดเต็มทุกความรู้สึกแน่นอนโอ้โหโจมตี5ว่ะ มันเหลือไว้1นะครับจำเอาไว้นะครับคุราจังไปแล้ว ปัทโทประทังกระมังตั้งเด <laughs> โอเคอุ้ยตะเกียบผมเปลี่ยนตัวมาก็ดีอะถ้าผมโจมตีเข้า2มันตายไปเลยนะทีนั้นนะแต่ว่าผมไม่คิดไงว่ามันจะไม่โจมตีนะครับมันมี1นะจำไว้1 2 3แล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยผมเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะบ้าบอจัดๆบอทสมัยนี้โคตรฉลาดกูมี846เลยเหรอ ไอ้บิดทองนี่ไม่ธรรมดานะ แค่เวล6เองทำไม damage เยอะจังวะ โจมตี5นะครับผมไปแล้วนะครับ มันโจมตีสุดตัวเลยว่ะ <laughs> คิดว่าฉันจะกลัวแกเหรอ ผิดแล้ว ขนาดทีเล็กฉันยังล้มมาแล้ว โอ้โหต้องโจมตียัน3เลยเหรอแล้วก็ป้องกัน1 500อุ้ยสิวเสียว เก็บไว้3ไว้โจมตีมันนะครับ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยโอเค <laughs> เพราะแกมีเลือดแค่900เองฉันไม่กลัวหรอก <laughs> ยังไงก็ชนะอยู่ดี <laughs> ไอ้ปากแหลม โจมตี1นะครับ ไม่สะเทือนฉันออกโลบล็อกมารู้เปล่า <laughs> การเงินฉันดีกว่าแกตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันมัดโตดอนโซลัสนี่นะ เรียบร้อย <laughs> โอเคชนะแล้ว ผมก็ชนะไปพร้อมกับมีเด็กดื้อโผล่ปรากฏตัวขึ้นมา1คน <laughs> ทำไมมันต้องมีเด็กดื้อประจำเลยไม่เข้าใจนะครับ จะไปเก็บ DNA ก็อยากได้ DNA อยู่แต่ว่าก็เสียเวลานะครับโอเว่นไปจัดการ <laughs> พักนี้ใช้แต่โอเว่นอย่างเดียวเลยนะผมไม่ได้ DNA จากเด็กดื้อเลยนะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพื่อฟาร์มเร็วไง <laughs> ไปจริงๆผมกะจะตี2แพ็คควบเลยนะแต่ว่าดูท่าสงสัยจะ ไม่ได้แล้วอะบาดเจ็บล้มตายไปเยอะเลยนะครับ <laughs> เอาอันนี้ก่อน หนักแน่นดุดัน <laughs> แต่ผมไม่แพ้ทางตัวไหนผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เอา นกตัวนี้ไปก็แล้วกันโอ้โหแต่เลือดต้อง 1,700 เลยนะ กุลาจังตัวนี้โหดมาก <laughs> กุลาจังตัวนี้โหดมากไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทำยังไงดีวะ <laughs> อ่ะลองดูก่อนเอ้ยไม่ได้นะถ้ามันเอากินพืช ได้ดิต้องไหวยังไงก็ต้องสู้ได้นะครับแล้วก็จะเอาทีเล็กไปสักตัวหนึ่งแล้วกันไปขย้ำไม่ตายให้หมดนะครับ ได้แล้วแหละไปลุย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยแก้ตัวกันอีกที <laughs> โอเค ถ้ารอบโจมตีมันเราจะรอดไหมเนี่ย รอดอยู่นะโจมตี <laughs> ตัดกำลังโอเค เอาสิ <laughs> ไอ้นกตาเหลืองฉันก็อยากได้แกเลเวล40เหมือนกัน <laughs> เปลี่ยนตัวแน่นอนนะครับ <laughs> เหลือหนึ่งนะครับโดนคูลากจังกัดแน่กู <laughs> โดนจริงๆด้วยสับ เกือบตาย เปลี่ยนตัวเหมือนกันเพราะว่าอยู่ต่อไปไม่ดีนะครับ <laughs> จะบอกว่าโอ้โห 1,700เหมือนกันว่าจะบอกว่าอยู่ต่อได้ไหมก็ไม่ไหวนะครับ โจมตีมันก่อน <laughs> ไม่ต้องสนแลกกันคนละดอก ชึกก็ให้โอเค <laughs> ชิบหายแล้วมันเปลี่ยนตัวแน่ๆผมเดานะครับเปลี่ยนตัวเหลือหนึ่งโอ้700เลยเหรอตัวนี้ ชิบหายนักเอา อ้าวมีสะดุดนะครับมีสะดุดดังอ้าวโหเลือดต้อง 1,900เนี่ย ตาหน้ามันก็จะมี3 บวก 1เป็น4โอเคป้องกันไว้ก่อน ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนสิ <laughs> ไม่เปลี่ยนฉันก็ไม่กลัวหรอกมันเลย โจมตี4เสร็จเรา ปากยังอยู่อึดชิบหาย <laughs> ไดโมโพดอนอึดชิบหาย <laughs> เปลี่ยนตัว <laughs> แล้วก็งาบมันเลยทีเล็กยาวไว้แล้วก็ป้องกันไม่ต้องป้องกันดิเก็บไว้หนึ่งสิป้องกันทำไมงับเรียบร้อยตายไป <laughs> มันเลยสแคป อะไรอะสแคปโพนาทัศ <laughs> สแคปโพนาทัศใช่ป่ะโอเคโจมตี4นะครับชื่อเรียกยากชิบหายตายไปเลยทีเล็ก <laughs> ไม่ต้องไปกลัวมันเราตัวใหญ่มันต้องเยอะ ต้องใช้ฝ่าเท้าพิฆาตแล้วมั้งไม่ต้องเอาธรรมดาพอ <laughs> จัดการมัน นี่โหหากต้มมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองเพิ่งจะเห็นนะครับท่านี้เพิ่งจะเคยได้เห็นมันใช้นะครับมาเลยโจมตีสี่ <laughs> ชินโนกันไว้โลก กันไม่ไหวแล้วเพราะหงายท้องไปแล้วปะโถเฮ้ย มา ตัวนี้อึดเกินคาดนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะตายแล้วนะครับ <laughs> เป็นฉากเลยลูกพ่อ ตอนแรกมันทำกับเราไม่แสบมากจัดการมันนี่ วิ่งเข้าไป โอ้โหฝ่าจะวิ่งเรื่องจริงนี่คนแรกนี่มึงไปแล้ว <laughs> โอ้โหควรไปสามที แสดงว่าเป็นการโจมตีที่เจ็บปวดแล้วกัน จบลงอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ <laughs> ก็ตีเล่นตีแรกกันไปแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับสิ่งที่อยากได้เลยก็คือ 1,000 น่ะทุกเหมือนกันทุกคนแหละ <laughs> ใครเปิด JW ก็อยากได้สูงสุดป่ะแต่ว่าขออย่าให้ได้500ก็แล้วกัน <laughs> ปัด แต่ ทำเอฟเฟกต์เองด้วยแต่เฮ้ยเลยพันไปแล้วโอ้โหได้500โอ้โห ตายแล้วว่ากู <laughs> อ่ะ500ก็500ก็แล้ว <laughs> โอ้โห เฝ้าฟูมฟักอยู่ตรงนั้น <laughs> ยอมเสีย750ดีไหมไม่เอาดีฟ่า <laughs> เอาไว้ตีลีกดีฟ่านะครับ บ้าชิป <laughs> บ้าเรือ บ้าเรือนะบ้าอะไรอะ บ้าชิปแหละ <laughs> battleship ไง บ้าเรือรบ <laughs> คนบ้าเรือรบเอ้ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับอีเวนต์ผมก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ100,000นะครับจริงๆถ้าเปิดตอนนี้10ใบมันจะคืนเราครั้งละ600ใช่ไหมวะ มันคืนเราครั้งละ600ป่ะ10ใบก็6,000เปิดได้แล้วนะเนี่ย จริงเปิดได้แล้ว10ใบ6,000ไม่ได้ดิ เพราะมันจะขาดไปที่10ไง <laughs> มันจะได้แค่9ใบไงแล้วใบที่10ก็ขาดไงใช่ไหมใบที่10ขาดป่ะ ขาดดิ ไม่ขาดนะเนี่ยใกล้เคียงนะครับแต่ว่าไม่เสี่ยงดีฝ่าเอา100,000ดีฝ่าแล้วเปิดดีฝ่าอาจจะได้ทั้งหมด11ใบนะ ได้ป่ะไม่ได้ดิไม่ได้11ไหมมันคืนเราเท่าไหร่วะมันคืนเรา600ป่ะหรือว่า650เอ้ยจำไม่ได้ละช่างมันดีฝ่า <laughs> ยังไงให้ครบแสนดีฝ่าเอาชัวร์นะครับเพื่ออีเวนต์ของเราที่สมบูรณ์นะครับ ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเปิด10ใบมันจะได้อะไรนะครับซึ่งผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเลย นะ คือมันต้องได้ตัวที่อยู่ในนี้อยู่แล้วล่ะ <laughs> มันต้องได้ตัวที่อยู่ในนี้อยู่แล้วล่ะมันคงไม่ได้ตัวอื่นนอกจากนี้นะครับ หวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอ่ะพอดีฝ่าเช้าๆนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแวนด้ายังเล่นอยู่ <laughs>